สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะ GPX 150 GR นะครับผม Demon รุ่นนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่า สภาพเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็สภาพเดิมๆนะครับ ทุกคนก็ล้อเดิมนะครับ เป็นล้อสีทองนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น ไฟ daylight นะครับ นะฮะ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเช่นกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับ รุ่นนี้ซื้อมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ แต่ไม่เคยได้ขี่เลยนะครับ ไม่เคยได้ขับนะฮะ ประมาณ 2 ปีเศษๆนะครับ ไม่เคยได้ขับแล้วก็ไม่เคยได้ขี่เลยนะฮะแค่ ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยว อีกวัน 2 วันนี้นะครับ ผมก็จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็ลองขี่ดูนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ รุ่นนี้ แต่ก็มีคนทักเข้ามาอยู่นะครับว่าอยากจะได้นะครับ ขายหรือเปล่านะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขายนะครับ ที่รีวิวนี้ก็ไม่ได้ขายนะครับทุกคน แต่ว่า นะครับ รีวิวให้กับ เพื่อนๆ FC นะครับ แล้วก็ทุกคนได้ชมกันนะครับ คลิปนี้ นะครับ สีก็จะเป็นสีเดิมนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคน ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบเดิมๆนะครับ มีแค่ไฟเลี้ยวด้านหลังเท่านั้นนะครับที่ ใส่ใหม่นะฮะตัวนี้ก็ นะครับเป็นไฟเลี้ยวที่ ใส่เข้ามาใหม่นะครับสองข้างเลยนะครับทุกคน เนี่ยนะครับ แล้วก็ไฟหลังก็จะเป็นไฟหลังแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้เสริมแต่งอะไรนะครับ สภาพเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เหลือแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะรุ่นนี้ นะครับ GPX นะครับ150 GR นะครับ Demon รุ่นนี้นะครับ สภาพ 3 ปีนะฮะยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็เพราะว่าไม่เคยได้ขับแล้วก็ไม่เคยได้ขี่เลยนะฮะรุ่นนี้ นะครับ ก็จะเป็น สีเทานะครับ ตัดขาวนะครับรุ่นนี้ สภาพใหม่ทุกอย่างนะฮะสภาพเดิมๆนะฮะ มี FC บางคนนะครับ มาที่บ้านก็อยากจะได้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้ขายนะฮะทุกคนก็ ซื้อเก็บไว้นะครับ เห็นว่าทรงมันเป็นทรงสปอร์ตนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นทรงสปอร์ต นะฮะ เดิมๆทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากนะฮะ นี่ครับ เข็มไมล์นะครับ น่าจะยังไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับ รุ่นนี้เพราะว่าขับได้แค่ปีเดียวนะครับ สภาพเบรกนะครับ ทุกอย่างนี่ใหม่หมดนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการ ซ่อมบำรุงนะครับ รุ่นนี้ผมก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวสัก 2-3 วันนี้ก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเดี๋ยวลองขี่ดู ลองขับดูนะครับว่าสภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซ่เองนะฮะอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่ ไม่ใช่โซ่เดิมนะครับ ทุกคนก็จะเป็นโซ่ตัวใหม่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นสภาพเดิมหมดทุกอย่างนะฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ยอดฮิต อีกรุ่นหนึ่งนะครับ GPX 150 GR นะฮะ นะครับ3 ปีแล้วนะครับ ขับแค่ปีเดียวนะครับ2 ปีนั้นก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ ก็เก็บไว้ในกรุนะฮะไว้ ในบ้านนะครับ ถึงเวลาที่จะนำมารีวิวนะครับ ให้กับเพื่อนๆ FC แล้วก็ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ให้ได้ชมกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปนะครับต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ